เขาร่วมทุกกิจกรรมเขาเอาทุกสิ่งเขาบ้าไปหมดทุกอย่างเขาปลุกระดมคนได้ แล้วทำไมคนพม่าถึงอยู่ๆลุกขึ้นมาแบบ support เขาอย่างแบบบ้าคลั่งแต่ผมบอกแล้วไง concept แกรนด์คือต้องพร้อมใช้ด้วย
ถือเป็นที่ฮือฮาไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่ Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม คนที่ สิบเอ็ด ของโลกได้ถือกำเนิดแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ หลังลูเซนาฟัตเตอร์นะคะมิสแกรนด์เปรูฝ่าด่านสุดหินช่วงชิงคะแนนในทุกรอบการแข่งขัน บนเวทีการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม แต่การเป็นที่หนึ่งได้นั้นไม่ได้วัดที่ความสวยหรือว่ารูปร่างเพียงอย่างเดียว แต่เธอคนนี้นะคะมีครบทุกอย่าง ถือเป็นนางงามตามฉบับ โฟร์ บี ที่บอสตามหา Beauty Body Brain และก็ Business นะคะ สามารถคว้ามงทองมาครองได้สมศักดิ์ศรีค่ะ ส่งผลให้รองนะคะตกไปอยู่ที่นินิลินเอ็นนะคะมิสแกรนด์เมียนมาม้ามืดตัวเต็งนะคะที่มีแรงสนับสนุนจากแฟนคลับเมียนมาล้นหลามนะคะทะลุผ่านเข้ามาถึงรอบจับมือ แต่ทว่าแฟนนางงามไทยหลายคนนะคะกลับออกมาโจมตีวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเหตุที่มิสแกรนด์เมียนมาเข้าลึกถึงจับมือ เป็นเพราะว่าบอสณวัฒน์เนี่ยเอาใจเจ้าภาพปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะนั่นก็คือพม่านั่นเอง และจริงๆควรจะเป็นมิสโคลอมเบียที่ต้องจับมือกับมิสแกรนด์เปรูหรือเปล่างานนี้นะคะล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์อิสราไกรศรีนะคะบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์ค่ะก็ได้ออกมาอัดคลิปเผยเหตุผลว่าทำไมนินิลินเอ็นมิสแกรนด์เมียนมาถึงได้รับเลือกเป็นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งบอสณวัฒน์ค่ะได้เผยว่าพม่าได้รองหนึ่งเนี่ยเหมาะมากพูดภาษาอังกฤษได้โคตรขยัน เอาตัวตนจริงๆมาให้ดู เวลากระเทาะเปลือกออกมาเรื่อยๆก็ยังเป็นตัวจริงไม่ fake เล่นเกมไหนติดหนึ่งหรือสองโหวตไหนก็ติดหมด ถือว่าให้ความสำคัญกับองค์กรบอสถามคนดูว่าคุณสงสัยไหมว่านางงามพม่ามีเยอะแยะ แต่ทำไมคนนี้ถึงมีคนรักเขาเยอะมาก จุดนี้ทำให้มองข้ามไม่ได้ สตาฟในกองชอบนางกันหมด ทั้งนี้ค่ะบอสณวัฒน์นะคะยังเผยอีกว่า ตอนนี้รองอันดับหนึ่งนะคะมีงานแบรนด์สามแบรนด์ที่ confirm แล้วอีกด้วยค่ะ
พูดไปหมดแล้วไงเขาร่วมทุกกิจกรรมเขาเอาทุกสิ่งเขาบ้าไปหมดทุกอย่างเขาปลุกระดมคนได้ เขาสามารถที่จะทำให้คนทั้งประเทศรักเขาได้ แล้วไปดูวันที่มีการว่าเลือกใครเป็นผู้ชนะเพื่อนเลือกพม่าเยอะมากแล้วทำไมคนพม่าถึงอยู่ๆลุกขึ้นมาแบบ support เขาอย่างแบบบ้าคลั่ง แล้วทำไมพนักงานในกองถึงชอบพม่ากันหมดมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะจบ พม่าผมว่าปั้นได้นะครับปั้นได้เยอะ อันนี้ผมพูดจากความรู้สึก เหมือนที่ผมปั้นอิงฟ้านะ ตอนที่ได้อิงฟ้าแกรนด์ไทยแลนด์หลายคนก็จะบ่นใช่ไหมบ่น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 เวลาที่เราสัมผัสใครอ่ะเราจะรู้สึกว่าอะไรที่เราสามารถใส่เข้าไปเพิ่มในตัวเขาได้ และเขามีอะไรที่เป็นวัตถุดิบบางอย่างซึ่งมันจะจูน ให้ ให้มันมีชื่อเสียงได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องค่อยๆ ค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆถอดรหัสให้ให้เจอครับ ใช่ครับเมียนมา feel เหมือนอิงฟ้าปั้นได้สบาย ไม่เป็นไรก็ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานก็รอให้เขาพิสูจน์ตัวเอง
เมื่อวานพี่ฟ้ามง
เมียนมาเนี่ยเป็นนางงามที่ไม่ค่อยเป็นนางงามแต่เป็นคนที่ real และจริงใจ และมองเห็นในเงาที่ เป็นมหภาคความสวยอ่ะ เขาสู้คนอื่นอาจจะสู้ไม่ได้แต่ผมบอกแล้วไงคอนเซ็ปต์แกรนด์คือต้องพร้อมใช้ด้วย แต่ถามว่าสวยไหมระดับหนึ่ง พอไหมก็ได้ แต่สวยที่สุดไหมไม่ใช่ สวยบนบนไหมบนหนึ่งบนสองก็ยังไม่ใช่ แต่ถามว่าด้วยองค์รวมที่ทำให้เขาดูสวยขึ้น ก็คือสมองความคิดความพยายามชีวิตประวัติเรียนสิงคโปร์หกปีพ่อเสียเลยต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่กับแม่คนเดียว แล้วก็เขาก็ชีวิตเขาก็ เขาก็น่าสนใจไงแล้วเราก็จะต้องตั้งคำถามว่าทำอย่างไรให้คนทั้งประเทศตื่นขึ้นมาเพราะเขา
อืมก็เนี่ยตื่นแล้ว
เขาเขาทำอะไร ใช่ไหมเขาเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขามีอะไรทำไมคนทั้งประเทศตื่นมาเพื่อเขา
ใช่ก็เนี่ยตื่นมาแล้วของจริง
เออถ้าถ้าคนทั้งประเทศตื่นถามจริงๆอ่ะคุณสมบัติแบบนี้ยังไม่พออีกเหรอได้ระดับหนึ่งถูกปะ
นอกจากนี้นะคะในไลฟ์ค่ะบอสณวัฒน์ค่ะยังพูดถึงมิสแกรนด์โคลอมเบียนะคะไว้ว่าการตอบคำถามทางแกนเนี่ยบีฟไว้แล้วก่อนหน้าว่าถ้าให้เลือกต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่นางเลือกทั้งสองส่วนอื่นๆเนี่ยบอสขอไม่ตอบขอให้เป็นเรื่องหลังบ้านแฮชแท็กให้เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ตัดสินไปดีที่สุดแล้วส่วนมิสแกรนด์เปรูนะคะบอสณวัฒน์ก็ได้เผยว่าเป็นคนที่น่ารักมาก friendly มีความสนุกให้ความร่วมมือตลอดเป็นคนมีเสน่ห์เชื่อฟัง staff ทำงานด้วยง่ายคบ โฟร์ บี เรื่องติดแฟนเนี่ยคุยกันไว้แล้วว่าไม่ติดเรื่องสัญญาไม่มีปัญหาเป็นแค่สัญญารายการเกมโชว์ค่ะเอาเป็นว่าบอสณวัฒน์นะคะก็มองขาดค่ะนางงามไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวต้องพร้อมใช้ด้วยงานนี้ก็ประจักษ์สมมงแล้วว่าทำไมบอสถึงเลือกเมียนมานะคะมาเป็นรองอันดับสองบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ